เข้ามาโรงแรมเราเช็คอินเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ไปดูห้องกัน ห้องสวยแอร์เย็นดี อันนี้เป็น service room ค่ะ ก็จะมี เครื่องดื่มรองรับต่างๆ แล้วด้านหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปเดินกัน ด้านหน้าก็จะเป็นตลาด อย่างที่บอกค่ะ หน้าเคาน์เตอร์ ตลาดอินโดจีน เราจะไปดูกันเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆ ไปตามห้อง 301เอาไปเลยจ้ะ
ยิบรอแล้วนะแม่
ครับ เราเลือกห้อง suite room เลย เพราะว่าเป็นห้องใหญ่ เป็น มาครอบครัวเราต้องเอาห้องใหญ่ ฮ่าฮ่า
In the address in here now.
สะอาดสะอ้านดีค่ะ
Evita, here now. Come.
Yes. Relax.
Relax.
People have to exciting with that.
Yeah. You have long time for that. We want to see the room.
แม่นั่งทาดูเลย
ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ห้องของเราชั้น 3ค่ะ
ชั้น 2
ชั้น 3ไป
ออกไป
ไปแล้วครับ โอ้โห
อะไรนะ
มีการ ความปลอดภัยรอบด้าน เยี่ยม ติดกับริมแม่น้ำโขง นี่ห้อง suite room เราค่ะ
ที่ห้องนี้สนุก
301อันนี้สำหรับห้อง living room
แม่ มีซัมนี่
อันนี้สำหรับห้อง living room สำหรับตรงนี้สำหรับ daddy sleep
Fuck you, mommy. Not happening. Wow.
ห้องอะไรเนี่ย
ห้อง suite room ที่นี่ดีมากค่ะ แล้วก็ราคาย่อมเยามาก 2,000 กว่าๆเอง โอ้รีวิวค่ะ รีวิวเยี่ยมมากเลยค่ะ ห้องน้ำก็เลิศ perfect ค่ะ จะมี
Come here, you have something here to take.
บางคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เอาง่ายๆก็คือคอนโดอะค่ะ อยู่คอนโดมีห้อง มีห้องนอน ไอ้คนรอรีวิวก็เยอะเยอะดูสิ ห้องนอนตู้เสื้อผ้า ทุกอย่างเป็นไม้ค่ะ สวยงามมากเลย ประดับประดาด้วยไม้ธรรมชาติสวยงาม ชอบค่ะ ชอบมากๆนี่ก็เตียงใหญ่สองเตียงเลิศ
Bring that camera out here, that's for sure.
แล้วก็ว้าว
แม่หัวจะมาว่าวเลยนะ
แนะนำเลยนะคะ ใครมาที่นี่ก็ต้องมา ใครมาเที่ยวที่มุกดาหารมาโรงแรมที่สะอาดแล้วก็ใกล้วิวแม่น้ำโขงแล้วก็ตลาดอินโดจีน แนะนำเลยค่ะมีหลายราคานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 900 บาท มีหลายห้องให้เลือก แต่พวกเราเลือกห้องที่แพงที่สุดในนี้ เพราะเราจะเลือกดู
But that's Laos over there.
บริเวณได้ทั่วถึง แล้วก็ต้องเลือกห้องใหญ่นิดนึงเพราะว่าเด็กๆจะมีprivate เป็นของตัวเอง
พี่จุดเอ้ย
เอ้ยพี่ชุดเอ้ยพี่ชุดน้องเรียก พี่ชุดเอ้ย พี่ชุดเอ้ย มาลูกมา
ว้าว
อ้าวระวังนะลูกนะเราอ่าฮะ You like that darling? โคมกันนารักโคมไฟโอ้โหนี่ค่ะ เพิ่งเช็คอินไปหมาดๆ
I think that's okay.
<laughs> Lucky number
I think you and me should be one. Master Mom.
ที่ไหนนะ โรงแรม River Front นะคะ โรงแรม River Front นี่ห้อง Living Room เรา
ถึงแม้ว่าบรรยากาศ
มีเตาอบ มีน้ำร้อน แต่อาหารเช้าขึ้นไปชั้น6โอ้โห
อยู่ชั้น3
ครับชั้น6ลูก ชั้น6ก็จะมีวิวสวยๆดู โอเคกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างนอกกัน อีกแป๊บนะครับ
Beer and then.